สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมสุเทพกฤษณาชาญดีนะครับ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจ๊อกซองวอนนะครับน้ำมันสนเข็มแดง ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ทางเราได้มีโอกาสนะครับ มาแนะนำเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับจ๊อกซองวอนน้ำมันสนเข็มแดงนะครับ ได้รับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ จากประเทศเกาหลีใต้นะครับ โดยบริษัทจ๊อกซองวอนประเทศไทยจำกัดนะครับ ได้รับลิขสิทธิ์ให้เป็นผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ ส่วนสารสกัด จ๊อกซองวอนน้ำมันสนเข็มแดงนะครับ ถูกค้นพบครั้งแรกที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้สนเข็มแดงไม่สามารถปลูกได้ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ เนื่องจากภาวะมลพิษทั้งในอากาศหรือว่าในน้ำทำให้สนเข็มแดงไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ ปัจจุบันนะครับต้องนำเข้าวัตถุดิบนะครับจากประเทศเกาหลีเหนือนะครับ เนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ของประเทศเกาหลีเหนือนะครับทำให้สนเข็มแดงนะครับ สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ วิธีสกัดสารน้ำมันสนเข็มแดงนะครับ เราจะใช้ดอกและใบนะครับ ที่เก็บด้วยมือนะครับ แล้วนำมาผ่านกระบวนการอบความร้อนนะครับ จนได้ไอระเหย แล้วนำมาบรรจุเป็นแคปซูลเจลนะครับ จนเป็นน้ำมันสนเข็มแดงนะครับ ที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ครับ วัตถุดิบนะครับที่ได้มาทั้งหมด โรงงานประเทศเกาหลีใต้นะครับ จะเป็นผู้ผลิต ซึ่งสนเข็มแดงนะครับของโรงงานจะได้รับมาตรฐาน GMP นะครับ บ่งบอกถึงความสะอาดในกระบวนการผลิต KFPA คืออย.ของประเทศเกาหลีใต้นะครับ บ่งบอกถึงความปลอดภัยในการรับประทานและสรรพคุณในการโฆษณา น้ำมันสนเข็มแดงของเรานะครับ ได้รับใบรับรองจากมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของ Seoul National University นะครับ และได้รับใบรับรองต่างๆ จากทางราชการและหน่วยงานของรัฐบาลประเทศเกาหลีใต้ครับ น้ำมันสนเข็มแดงของเรานะครับ ช่วยป้องกันโรคหัวใจนะครับ โรคเส้นเลือดในสมองตีบตันนะครับ และยังช่วยละลายไขมันอุดตันในเส้นเลือด น้ำมันสนเข็มแดงของเรานะครับ ยังอุดมไปด้วยกรดอะมิโน 18 ชนิด เช่น วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน B6 วิตามิน B9 วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน D เบต้าแคโรทีน ลูทีน และเกลือแร่อีก 12 ชนิดครับมาถึงช่วงท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้ำมันสนเข็มแดงของเรานะครับเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะครับโรคหลอดเลือดสมองตีบโรคเบาหวาน โรคความดัน โรคไขมันในเส้นเลือด โรคนอนไม่หลับนะครับ ไมเกรน ภูมิแพ้ และอ่อนเพลียเรื้อรังนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจ๊อกซองวอนนะครับน้ำมันสนเข็มแดงสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนะครับและวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการและเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ